นี่มันปลาวาฬกระป๋องของจริงฮะ เป็นยังไงไปดูกัน อันนี้คือเนื้อปลาวาฬกระป๋องนะฮะ เราได้มาจากที่ญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวมาเปิดป๋องกันฮะ เปิดมาแล้วนี่ฮะ ด้านในหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ดูฮะ สีเนื้อเข้มเลยนะ แล้วก็เหมือนมาอยู่ในซอสน้ำแดงสักอย่างนะ เดี๋ยวลองเทมาดูกัน ตัวซอสก็จะมีความใสนะฮะ มีกลิ่นหอมเบาๆนะ หอมแบบซอสอะนี่ได้แล้วฮะ มีหลายชิ้นอยู่นะ เนื้อสัมผัสต้องบอกว่าเนื้อค่อนข้างแข็งนะเราว่า แต่ว่าเขาหั่นมาชิ้นใหญ่ดีนะ ดูจากหน้าตาก็คล้ายๆเนื้อหมูเนื้อวัวนะฮะ พอลองชิมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเออรสชาติคล้ายๆเนื้อหมูเลยฮะ เนื้อเนี่ยไม่ได้มีรสคาวหรือเหม็นอะไรเลยนะฮะ ก็คือเหมือนเนื้อหมูเนื้อวัวปกติทานได้ง่ายๆเลยฮะ แล้วก็มากับซอสน้ำแดงที่มีรสชาติเค็มๆหวานๆก็อร่อยดีฮะ แต่ว่าก็จะมีความแข็งกระด้างนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเพราะมาในรูปแบบกระป๋องหรือเปล่า ถือว่ากระป๋องนี้ใช้ได้ฮะ